จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืมทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความหลังที่มันงดงาม เพียงแค่นั้น
ชีวิตเราก็เหมือน กับการเดินทาง ที่กำลัง วิ่งไปข้างหน้า วันต่อวัน ซึ่ง กว่าจะถึงจุดมุ่งหมาย ที่ ใจเราต้องการนี่ ก็ต้องผ่าน อะไร มากมาย ท่ามกลางเส้นทาง เส้นทางที่เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค หรือบางครั้งอาจจะเจอปัญหาที่ ผ่านพ้น แก้ไข ปรับปรุง ไปด้วยดี แต่บางครั้งก็ ต้อง ใช้กำลังทั้งสติ กำลังทั้งความคิดนึกคิดสติปัญญานั่นแหละ กำลังกายไม่พอกำลังใจก็ต้องมีด้วย ก็ต้องขออรุณสวัสดิ์กับเช้าวันใหม่ด้วยกันแล้วกันครับ กับการนำพาทุกท่านมา รับชมกับการบันทึกการเดินทาง เพื่อ หาบรรยากาศใหม่ ในการนำ เรื่องราวมาพูดคุยกับทุกคนทุกท่านได้ฟังกัน เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางเก่า ในเส้นทางของถนน ของคนเดินทาง สายนี้ครับ เรียกว่าเส้นทางสาย226 อรุณสวัสดิ์ในยามเช้าๆ หลายคนที่ขับรถมาเจอตรงสี่แยกไฟแดงไฟเขียว ตรงนี้เขาจะเข้าใจดีว่าณสถานที่ตรงนี้คือ ศีขรภูมินั่นเองครับ <laughs> นะครับตอนเช้าก็จะเจอแดดส่อง ผ่านม่านกระจกตรงนี้แหละครับ แต่เราอย่าไป จ้องแสงแดดแรงเกินไป ทำให้ตาไม่ค่อยดีก็มองที่เส้นทางที่เราพอมองได้ แล้วก็เลี้ยวเข้าแล้วนะครับ เส้นทางตรงนี้ตรงไป ท่านก็จะเห็น เส้นทางที่ หลายคนหลายท่าน กำลังจะเดินทางไปที่อีกเส้นทางหนึ่งคือเส้นทางสถานีรถไฟอำเภอศีขรภูมิ เพราะว่าเส้นทางของ สายนี้นะครับ สุรินทร์ศรีขอ เป็นเส้นทาง รถไฟกับเส้นทางรถยนต์ ขนานคู่กันไปจนถึงนู่นอุบลราชธานี นะครับ ถ้าใครใช้เส้นทางนี้ไม่ว่าจะทางรถไฟ หรือไม่ทางรถยนต์ก็ได้นะครับ สามารถไปถึงอุบลราชธานีจังหวัดอุบลได้เหมือนกัน เป็นเส้นทางของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลายคนหลายท่าน เนี่ยครับ คงคุ้นเคยกับถนนสายนี้พอสมควร นะครับ ก็มา ถึง ขับมาถึงสถานีรถไฟ ของอำเภอศีขรภูมิของเราแล้วนะครับ ในช่วงเช้าๆของ วันนี้นะครับ พาท่านมาท่องเที่ยวดูสถานีรถไฟอำเภอศีขรภูมิของเราบรรยากาศเป็นยังไง